ฮ่ารายการทีวีโปรดของแม่ล่ะ โอ้นั่นลูกเตะเหรอ เกิดอะไรขึ้นในนั้น เอ๋ยเธอน่ารักจัง กุ๊กกูไง ฉันอยากเล่นกับเด็กนี่ ไม่มีทาง เอามา นี่ของฉันนะ ปล่อยนะ หยุดนะ หอ เจ๋ง โอ้โอ หนังสือสนุกจังเลย หนังสือมาสำหรับพวกขี้แพ้ว่าไงจ๊ะ ต้องทาให้ทั่ว เยี่ยม ครีมกันแดดหมดอีก ไปซื้อใหม่ดีกว่า เงินอยู่ไหนนะ เรื่องมันเริ่มจะน่าสนใจแล้วสิ ฉันว่าน่าจะพอนะ ที่เหลือไว้นี่แล้วกัน เธอทำให้มันง่ายขึ้นอีก เดวิดจะทำอะไรอ่ะ ง่ายอย่างกับแย่งขนมเด็กน่ะ วู้ฮู้แจ็คพอต วันนี้วันดีจริงๆ เอามานี่ นี่ เธอทำอะไรอ่ะ มันผิดนะ ฉันจะเอาใส่กลับคืนที่เดิม ฉันผิดหวังนะเดวิด ฉันว่าเธอพูดถูก ไม่อะเธอมันกาก กลับมานี่นะเดวิด แน่ๆ จับฉันไม่ได้หรอก มาสิ ออกไป เดี๋ยวมันควรจะสลับกันไม่ใช่หรอ นั่นแหละ จับได้แล้ว โอ้ ต้องยืดเส้นยืดสายเลย เอากระเป๋ามา เอาจริงๆเลยนะ ฉันไม่ฟิตอย่างแรง เอาเงินมา ขอบใจ มาลองกันอีกที เธอทำอะไรอ่ะ ฮะ ไม่อยากเชื่อเลย ฉันอธิบายได้ ขโมย ไม่ใช่แบบนั้นนะ กลับมานะ เฮ้ย ยังอยู่ครบ อยากอ่านจะแย่ละ ไม่มีอะไรดีไปกว่าหนังสือดีๆแล้วล่ะ หา เสียงอะไรอ่ะ วู้ฮู้ ปาร์ตี้สนุกจัง งี่เง่าชะมัด ฉันกำลังพยายามอ่านหนังสือนะ ชอบเพลงนี้จังเลย เย่เต้นเลย ยังได้ยินอยู่เลยอะ ว้าว มาลงสากันเถอะ ดูนี่ กระสุนปืนใหญ่ นั่นอะไรอะ ว้าว เจ๋งไปเลย ไม่อยากเชื่อเลยอะ ดูพวกเขาสิ มันสนุกตรงไหนเนี่ย เย้ Rock on โซโล่กีตาร์ฮะ เยี่ยมไปเลย ฉันจะเล่นให้ดังขึ้น ลาลาลามาปาร์ตี้กัน วู้ โอ้เย่ เร็วเต้นต่อสิ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่มีวันเบื่อแน่โอเคพวกนั้นน่ารำคาญเงียบสิ พอกันที เฮ้ย ไง โหสนุกกับปาร์ตี้กันอยู่เหรอสนุกต่อได้อีกไม่นานหรอกฉันรับรองได้ ฮ่าสมควรโดนแล้ว ลองปาร์ตี้โดยไม่มีไฟฟ้าสิ อะไรอ่ะทำไมเพลงไม่ดังอ่ะ <laughs> ทำสำเร็จ โหยปาร์ตี้พังหมดไปกันเถอะ เงียบสักที ว้าวทุกคน ทุกคนหายไปไหนกันหมดอ่ะ แปลกชะมัดเลย งั้นก็กลับบ้านดีกว่า ว้าว ฉันอ่านได้ทั้งวันเลย เฮ้ยแต่ว่าง่วงจัง ฮะตื่นอยู่เหรอ ขอพักสายตาหน่อยแล้วกันนะ ได้งีบสักหน่อยเดี๋ยวก็รู้สึกดีขึ้น ทำให้ตัวเองรู้สึกสบายสักหน่อย เฮ้ยดีจัง เธอทำอะไรอ่ะเฮ้ย อย่ามาทำไม่สนใจนะเบตตี้ ถามจริง ตื่นสิ ไม่เอานะ โอเคหาเรื่องกันใช่ไหม เบตตี้ตื่นเดี๋ยวนี้ เอ้ยเธอน่ารำคาญใช่ไหมตื่นตื่น เลิกนอนได้แล้ว เบตตี้ เธอจงใจแกล้งหลับแน่ๆฉันต้องคิดแผนใหม่แล้วล่ะ อ๋อรู้แล้ว ฉันจะเอาหมอนพวกนี้ไป แล้วก็อันนี้ โอเคฉันว่าพร้อมแล้วนะ แล้วก็ดึงผ้าห่ม ว้าวยังหลับอยู่อีกเหรอเนี่ย ช่างเหอะ และตอนนี้ฉันก็นั่งได้แล้วตอนนี้ก็ผ่อนคลายได้สักที เฮ้ยฉันมีตั๋ว โอเค เข้าไปได้ ขอบใจ อย่าเพิ่ง เออใช่ฉันมีตั๋วค่ะ เดี๋ยวก่อนนี่ค่ะ เครียดจัง ไม่ได้เธอต้องอายุมากกว่า16ปี แต่กฎนี่มันงี่เง่าชัดๆกฎก็ต้องเป็นกฎ ให้ฉันเข้าไปเถอะนะคะ ไม่ ใจร้ายใช่ไหมฉันอยากดูหนังเรื่องนั้นจริงๆนะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะมีอะไรหรือเปล่า เขาไม่ให้ฉันเข้าอ่ะ โอ้จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันยังไม่จบนะ ไม่เป็นไรอย่าร้องไห้ มันน่าอายมากเลย ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปดูหนังในโรงหรอก เห็นไหมดูลิงน่ารักตัวนี้สิ ไม่ work อะ ไม่เอาน่าพวกมันน่ารักออก ดูนั่นสิ เดี๋ยวนะ เธอคิดอย่างที่ฉันคิดไหม คิดว่านะ นิ่งๆ เฮ้ย ครับ เกิดอะไรขึ้นในนี้ ฉันไม่ค่อยแน่ใจแฮะ คุณมีตั๋วหรือเปล่า อยู่นี่ งั้นเข้าไปเลย ขอบใจ เราเข้ามาแล้ว ออกมาได้แล้ว รอแป๊บนะ ออกมา เฮ้ย เกือบไปแล้ว เราเป็นทีมเวิร์กสุดเจ๋ง ได้เวลาปลุกลูกๆแล้ว หวังว่าเบ็ตตี้จะนอนหลับฝันดีนะ โอ้ยเธอยังหลับอยู่เลย ดูเธอสิ เบ็ตตี้ ตื่นเถอะจ้ะลูก ลูกรัก ตื่นได้แล้ว อะไรคะ เช้าแล้วลูก แว่นหนูอยู่ไหนอะ มองไม่เห็นอะ ดีขึ้นหรือยัง ไง เออ ไงคะแม่ ไงจ๊ะลูกรัก รอก่อนค่ะ กินเค้กหน่อยนะคะ โอ้ลูกนี่น่ารักจริงๆ แม่ในโชคดีจริงที่มีลูกดีแบบนี้ โอ้เมื่อคืนเดือดมาก ต้องรีบไปที่เตียง จะให้แม่เห็นไม่ได้เลย แอบเข้าทางหน้าต่างก็แล้วกัน เยี่ยม ไม่มีคนอยู่รอบๆ แม่ไม่มีทางรู้แน่ น่ารักจริงๆ ทุกวันฉันมีความสุข อะไรอะเดวิดเหรอ เกิดอะไรขึ้นบนนั้น โอ้โอ ต้องหยอดตาสักหน่อย เดวิด มีอะไรผิดปกติแน่ เดวิด ตื่นหรือยัง โอ้เขาอย่างกับเจ้าชายนิทราแน่ เขานี่เด็กดีจริงๆ ฉันจะค่อยๆปลุกเขาแล้วกัน เทวดาตัวน้อยของฉัน เดวิด ได้เวลาตื่นแล้วลูก ขี้เศร้าจริงๆเลยนะ ลูกรัก ไม่ ผมจะนอน โอ้นาฬิกาปลุก เอ้ย ผมอยากอยู่บนเตียงอะ เดวิด ใจเย็น แม่ไปดีกว่า พี่น้องของคุณทำอะไรตลกๆบ้าง บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อย อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีก